สังเกตนะครับ เสียงนกร้องจำนวนมากนะครับ ในการทำพิธีเทวาภิเษกของมงคลเหรียญนกกระเรียงนะครับ โดยการคุยกีทรงจากท่านหรือธงปิงเซียนซือเซียนองค์สามในแปดเซียนนะครับ สมาคมพุทธเมตตาเทวาสงเคราะห์จังหวัดเลยนะครับ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณนะครับ ที่นี่ของจริงครับ
ครับพอดีเขาถามมาว่า ล็อกเก็ตหรือว่าองค์นกกระเหรี่ยงเนี่ยถ้าไม่ห้อยเนี่ยวางบูชาไว้ในร้านในอะไรแล้วก็จุดธูปถวายน้ำไม่ได้
เรียก
มาครับแต่ว่าไม่ได้ห้อยคอ
ตบมือสามครั้ง ตอนนี้ ถ้า จะ ให้ ช่วย อยู่กับ ตน อึ้งแบบอึ้ง เหาะ
กระเรียนเหลือง
กะเหรี่ยงเหลือง
ถ้า คุ้ม บ้าน ให้ ตบมือสามครั้ง เท้าขวา กะ กระทบกระทืบ
กระทืบ กระทืบ
หนึ่ง ครั้ง แรก
แล้ว
แล้วเรียก
เนี่ย
สลายคือจบ
จบอืม
ใครเรียกถึงเหาะแต่